Skimmer แบบแก้วเมื่อใช้ไปสักพักก็จะแตกนะครับ ถ้าจะซื้ออันใหม่มาเดี๋ยวก็คงจะแตกอีกนะครับ หรือถ้าจะเปลี่ยนไปใช้ Skimmer แบบสแตนเลสผมก็ลองไปเช็คราคาแล้วก็แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำ Skimmer เองได้นะครับ โดยที่ผมตั้งโจทย์เอาไว้ว่า ต้องใช้เครื่องมือในการทำแบบง่ายๆนะครับ ใช้วัสดุที่หาง่ายมีความทนทานไม่แตกง่าย แล้วก็ผมก็มาพบว่าท่อ PVC นี่แหละง่ายสุดละ หาง่ายแข็งแรงทนทานใช้เครื่องมือช่างแบบง่ายๆทำก็ได้นะครับ แล้วผมก็ลองทำออกมาแล้วปรากฏว่าใช้ได้ดีมากเลย ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการทำให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ วัสดุที่จะนำมาใช้ทำ Skimmer ก็จะมีดังนี้นะครับ 1. ท่อ inflow เดิมที่มีอยู่แล้วที่มากับถังกรองนะครับ เราเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้งานก็นำกลับมาใช้นะครับ 2. Skimmer เดิมที่ยังไม่แตกนะครับ ยังใช้ได้อยู่ก็เอามาใช้งานต่อได้นะครับ 3. ท่อ PVC ขนาดครึ่งนิ้วสีขาวนะครับ 4. ข้อต่อตรง 3 ตัว 5. ข้อต่อแยก 3 ทาง 1 ตัวนะครับ 6. ข้อต่อฉาก 1 ตัว 7. กาวประสานกระปุกเล็ก 1 กระปุกนะครับ เครื่องมือช่างที่จะใช้ทำ Skimmer ก็จะใช้เครื่องมือแบบง่ายๆนะครับ มีแค่เลื่อยกับตะไบและกระดาษทรายเบอร์ 400 แค่นั้นเองนะครับ วิธีการทำนั้นก็แสนจะง่ายดายนะครับ เริ่มจากการวางตำแหน่งท่อต่างๆ ตามแบบที่วาดเอาไว้ในใจนะครับ แล้วก็ mark จุดประสานต่างๆ ไว้ในใจเช่นกันนะครับ ต่อมาก็นำท่อต่างๆ มาเชื่อมต่อเข้าหากันโดยใช้กาวประสานท่อนะครับ ทาให้ทั่วพื้นผิวของท่อที่จะประสานกันทั้ง2ตัวเลยนะครับ เสียบท่อเข้ากับท่อต่อให้แน่น แล้วก็รอกาวแห้งสักครู่นะครับ ทำแบบนี้กับจุดอื่นๆ ให้ครบทุกตัวแล้วก็จะได้รูปร่างของ Skimmer ที่ฝันเอาไว้แล้วนะครับผม จุดเชื่อมต่อตรงจุดนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันห่างกันเกินไปนะครับ ผมก็เลยตัดออกเรื่อยๆสัก1เซนติเมตรนะครับ ให้ระยะห่างมันแคบลงหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะยื่นออกมาห่างกันเกินไปดูไม่ค่อยสวยนะครับ เปลืองพื้นที่ในตู้ปลาด้วยนะครับ หลังจากใช้เลื่อยในการตัดท่อนะครับ พื้นผิวที่เกิดจากการตัดจะไม่เรียบนะครับ เราก็จะใช้ตะไบขัดให้เรียบก่อนนะครับ จากนั้นผมลองนำ Skimmer มาเสียบเข้าท่อดูนะครับ เพื่อดูว่ามันแน่นหรือคับเกินไปหรือเปล่านะครับ มันก็ยังแน่นยังคับเกินไปนะครับ ก็เลยนำตะไบมาขัด ภายในท่อให้มันรูมันขยายเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้ Skimmer นั้นสามารถสอดใส่เข้าไปในท่อได้อย่างหลวมๆนะครับ แต่ก็ไม่ควรจะหลวมเกินไปนะครับ การตะไบจุดนี้ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะได้เพราะความหนาของท่อด้านในนี่ค่อนข้างหนาพอประมาณนะครับ หลังจากตะไบขัดรูจนหลวมพอสมควรแล้วก็สามารถสอด Skimmer เข้าไปได้พอดีแล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็ประกอบท่อส่วนที่เหลือเข้าด้วยกันด้วยกาวประสานและรอกาวแห้งสักพักนะครับ ต่อมาผมจะมาทำช่องสำหรับดูดน้ำเข้าระบบกรองนะครับ ซึ่งช่องนี้จะอยู่อีกด้านของ Skimmer นะครับ ตัว Skimmer เดิมที่แตกไปแล้วก็จะมีตัวปิดท่อแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถปรับระดับความแรงของ Skimmer ได้ด้วยนะครับ ผมก็จะนำมันมาใช้เช่นกันนะครับ ไม่ได้เอาทิ้งนะครับ สำหรับการทำช่องดูดน้ำเราก็จะเลื่อยตามรอยปากกาเมจิกที่เรา mark เอาไว้ก่อนอันนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้กระดาษทรายขัดที่ช่องและขัดผิวของท่อให้เรียบนะครับ เราจะทำช่องดูดน้ำนี้แค่เพียง 6 ช่องพอนะครับ เพราะว่าถ้าทำช่องมากกว่านี้อาจจะส่งผลทำให้ skimmer ดูดผิวน้ำได้ไม่แรงพอนะครับ อันนี้ผมจะลองทดสอบความแข็งแรงของวัสดุกันสักหน่อยนะครับ ผมจะลองดึงลองงอ ลองหักยังไงก็ไม่สะเทือนเลยครับ เรียกว่าคงทนแข็งแรงไม่มีวันแตกหักแน่นอนนะครับผม หลังจากที่เราทำในส่วนที่เป็นท่อ PVC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมาประกอบเข้ากับส่วนอื่นๆที่เหลือนะครับ อันนี้จะเป็นการประกอบตัวปรับความแรงของการดูดน้ำหรือความแรงของ skimmer นะครับ ต่อมาเราก็จะประกอบตัวที่เรียกว่า inflow เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นท่อสีดำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราเสียบไม่เข้าหรือแน่นเกินไป ก็จะใช้ตะไบขัดรูท่อ PVC ให้กว้างขึ้นได้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นการประกอบตัว skimmer เข้าไปเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะนำไปติดตั้งบนตู้ปลาได้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการติดตั้ง skimmer เข้ากับตู้ปลาของเราแล้วนะครับ แล้วก็นำสายยาง inflow มาต่อเข้ากับท่อ skimmer แล้วก็ล็อกสายและขันน็อตให้แน่นนะครับ เมื่อติดตั้ง skimmer เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำเข้าถังกรองเพื่อไล่ลมให้ออกจากถังกรองให้หมดก่อนนะครับ พอเปิดก๊อกน้ำปุ๊บแล้วน้ำก็จะดันลมให้ออกไหลย้อนออกมาทาง inflow นะครับ ออกมาทาง skimmer นั่นเองนะครับ หลังจากไล่ลมหมดแล้วนะครับ เราก็ปิดก๊อกน้ำแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กไฟ จากนั้นระบบกรองก็ทำงานตามหน้าที่ของมันนะครับ คือการดูดน้ำในตู้ปลาและดูดผิวน้ำด้วย skimmer ผ่านท่อ inflow เข้ามาในถังกรอง ผ่านระบบกรองน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำที่ผ่านการกรองแล้วกลับเข้าไปในตู้ปลานะครับ ต่อมาเรามาตรวจสอบดูที่ skimmer นะครับว่ามันดูดน้ำปกติหรือไม่นะครับ แล้วก็พบว่ามันดูดน้ำได้ดีและแรงมากเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่หมุนนะครับ ถ้าเราอยากให้ skimmer หมุนด้วยต้องตั้ง skimmer ให้ตรงนะครับ อย่าให้เอียงนะครับ เพราะว่าถ้า skimmer เอียงก็จะเกิดการฝืดนะครับ แล้วก็ติดขัดทำให้มันไม่หมุนนะครับ ตอนนี้เราก็แค่ขยับ skimmer ให้ตรงมันก็หมุนแล้วนะครับ แล้วก็หมุนเร็วมาก แรงดูดน้ำก็มากด้วย ยิ่งทำให้มันหมุนแรงขึ้นด้วยนะครับ ระบบนิเวศในตู้ปลานั้นบางอย่างเราต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ เช่นความใสของน้ำในตู้ปลาเป็นต้นนะครับ แหล่งน้ำตามลำธารในป่าเขาที่ใสสะอาดนั้นเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ระบบนิเวศนั้นขึ้นมานะครับ แต่ในตู้ปลาของเรานั้นเราต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ หลายคนคอมเมนต์สอบถามผมมาว่าถ้าเราอยากให้ตู้ปลาน้ำใสต้องทำยังไง ต้องตอบว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ตู้ปลาของเราน้ำใสนะครับ และ skimmer ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้ำในตู้ปลาใสนะครับ และเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับ skimmer จึงเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะต้องมีในตู้ปลาของเรานะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตู้ปลาของเราไม่มี skimmer นะครับ ก็จะเจอปัญหาน้ำขุ่น มีฝ้า มีคราบไขมันลอยบนผิวน้ำ มีจุลินทรีย์ที่จะมาเกาะกลุ่มกันเพื่อหากินอาหารไขมันที่ผิวน้ำ มีฝุ่นจากข้างนอกหรือฝุ่นในบ้านลอยมาตกอยู่ตามผิวน้ำนะครับ เกิดคราบตะกันสีขาวเกาะตามขอบกระจก สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อลอยบนผิวน้ำก็จะบดบังแสงทำให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงได้ไม่ดีด้วยนะครับ เมื่อต้นไม้สังเคราะห์แสงได้ไม่ดีออกซิเจนในน้ำก็จะต่ำทำให้น้ำเน่าเร็วขึ้นด้วย ปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจบได้ด้วยการติดตั้ง skimmer เท่านั้นเองนะครับ